การก่อสร้างป้อมตำรวจจะต้องมีการขออนุญาตในการก่อสร้างตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือไม่ ตรงนี้นะครับมีแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองนะครับ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ หนึ่งเจ็ดห้าเก้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีคำวินิจฉัยไว้นะครับว่า ถึงแม้ว่าป้อมตำรวจเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอาคารตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยนะครับในการก่อสร้างเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่น และก็จะต้องดำเนินการตามที่กฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารกำหนดนะครับ แต่เนื่องจากว่าการก่อสร้างป้อมตำรวจเนี่ยเป็นไปเพื่อใช้ในราชการ จึงได้รับการยกเว้นไม่ต้องขออนุญาตตามในข้อหนึ่งวรรคหนึ่งวงเล็บหนึ่งของกฎกระทรวงฉบับที่เก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ออกตามความในพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการก่อสร้างป้อมตำรวจนะครับ ได้รับการยกเว้นไม่ต้องขออนุญาตในการก่อสร้างอาคารนะครับ ตามกฎกระทรวงฉบับที่เก้านั่นเองนะครับ